ได้ความจิตเจ้า
เพราะว่าเราเป็นอัน เจ้านางน้อยพู้นแหล้ว
แต่ว่าสิบอกความลับให้พี่น้องฟัง
เอา ความลับฟังความลับพี่น้อง
ฟังไม่ฟังก็แล้วแต่แต่
เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่
ผมไปหาพระอาจารย์หลายๆคนที่เชิญบ่แม่นเชิญดอก เพิ่นให้เลขาเพิ่นให้มัคคทายกวัด มาหาเอาหญิงไปหาน่ะอย่างหลวงปู่สุขอย่างหลวงปู่โชติ
อ่า
อย่างหลวงลุงอยู่วัด
อ่าอ่า
มีแต่ทุกองค์เลยเพิ่นเว้าว่า
เกจิ
เกจิทั้งนั้นนะอย่างหลวงปู่สุขนี่เว้าแล้วเพิ่นลุกขึ้นมา
เออ
อย่างหลวงปู่สุขเพิ่นก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนไม่ธรรมดา เป็นเขาเรียกว่าแม่นางน้อยแห่งเมืองขุขันธ์เก่าว่าคนลุก้
โอ อีหลีบ่ เมืองโอ้
เป็นแม่นางน้อยเก่า เพิ่นปฏิญาณตนกับชาติมาเกิดมาแบบว่าซอยเมืองให้มีชื่อเสียงไหม
อ๋อ
ขุขันธ์เก่าก็คือเมืองศรีสะเกษนะครับ
อืม
เมืองขุขันธ์
เมืองศรีสะเกษแต่ก่อนเป็น
แต่ก่อนเป็นชื่อเมืองว่าขุขันธ์
ก่อนที่จะมาเป็นศรีสะเกษ
ก่อนที่จะย้ายมาตั้งเมืองใหม่เป็นเมืองศรีสะเกษ
อ๋อ ขนลุกเลยอีหลีบ่นี่
เนี่ยก็คนโลกเนี่ย หลวงปู่สุขว่างี้ว่านางกลับชาติมาเกิด
อุ้ย อ่า อืม
นางปฏิญาณตนไว้ว่า ใต้ก็ขอให้ใต้อยู่ใน พื้นที่ของเมืองนี้
อืม
บัดนี้พ่อบัดนี้เป็นหลวงปู่โสดได้บัดนี้
เอา โอ้ย ฟังเป็นหยังอยู่อุบลอยู่พุ่นจังมาอยู่ศรีสะเกษ เพราะอะไร
เพราะอะไร
ถึงต้องมาอยู่ศรีสะเกษอ่า
นี่เพราะอะไรอีก แล้วบัดนี้ พ่อไปหาหลวงปู่โชติได้บัดนี้หลวงปู่โชติว่า นางเป็นแม่นางน้อยของเมืองอันนี้ศรีสะเกษ
อ่า
แต่กลับชาติมาเกิดเป็นแม่ฮันนี่
เออ
แล้วเห็นบ่มือนางก็ยังเป็นจังซี่
เออ
มือแม่ฮันนี่ รถความนั่นเพิ่นก็ได้เข้าไปเบิ่งศพ
โอ้หลวงปู่โสดจะบอก
หลวงปู่โชติน่ะ
ได้ไปดูศพเลยเหรอ
ได้ไปดูศพแม่ฮันนี่ด้วยเพิ่นว่า
เออ
มือเพิ่นเสียชีวิตนั่นนิ้วมือข้างนี่เพิ่นขาดเบิด
โอ้รถขับรถอู้
ร ถ
ขนลุก
ประตูทับมือเพิ่นน่ะ มือข้างของหญิงนี่แหละมันขาด เพิ่นว่าแล้วเป็นหยังจังมือนางมาเป็นจังซี่
จะ เออก็3 นิ้วเหมือนกันเออ
แต่ว่านิ้วยังใช้ได้
เออ
แล้วบัดนี้เพิ่นบอกว่า หลวงปู่โชตินะเพิ่นก็เลยบอกว่า อีหยังก็ตามถ้านางใส่มือนี่จับ
สิโศกสิมัน
อีหยังสิมีโชคมีหมานหรือสี่
เป็น เป็นมือเออสี่เหลือยเออ
มือ คือว่าเอามือมาแตะเอาหยังเฮาจังซี่
แตะถูกแตะ
แตะมือเฮา
เฉพาะเรามาแตะของเขามีโศกตลอดเนาะได้โศกตลอด
นี่แหละมือหมานเพิ่นว่า
แล้ว แล้วบาทหนึ่งบาทหนึ่งตั้งแต่แรกๆ
อ่า
ตั้งแต่แรกๆมีคอมเมนต์เข้ามาตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่แรกๆมาถ่ายคลิปแรก
อ่า
พ่อกานต์ชัยจะเล่าอะไรให้ฟัง
อ่า
วันนั้นโอ้ยขนลุกวันนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์วันที่แม่ฮันนี่รถคว่ำ
อ่า
ผมอายุ21ปี
อ่า
แล้วว่าเราเป็นหน่วยกู้ภัยเฮ้ยยังนี่ล่ะ
อ่า
เข้าไปเก็บแม่ฮันนี่นี่ล่ะแล้วว่า ผมอยู่ในเหตุการณ์ตอนนี้เราบวชเป็นพระแล้วว่า
อ่า
อยู่ในเหตุการณ์เลยเหมือนเราเป็นคนเก็บเลยแล้วว่ะ
เออ อ่า
เราคอมเมนต์มาตั้งแต่เลยคอยสิแคปไปก็บ่ได้แคปไปจักเทื่อ
ว่าเราไปเก็บศพแม่ฮันนี่
แม่นเราอยู่ในเหตุการณ์เลยแล้วว่ะมื้อนั้นเป็นคนแล้วก็นึกมือขาด3
อ่า
นิ้ว
อ่า
แล้วว่าเป็นแม่ฮันนี่กับท่านมาเกิดแน่นอนแล้วว่ะ
อ่า ว่าเราคนลุกที่
มันหลายคนแล้วนะครับที่เป็นอย่างเงี้ย
หลวงปู่โสดก็บอกเลยแล้วว่า นี่แหละแม่ฮันนี่แล้วเป็นหยังจังนางมานี่ เสียงนางเนี่ยจะร้องแล้วทุกคนจะสะกด
สะพรึง
สะพรึงหมดเลยถ้านางได้ขึ้น สังเกตง่ายๆ อยู่ข้างล่างไม่แต่งตัวจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เด็กน้อยแล่น
และ
กะโหลกกะลาทั่วไป
กะโหลกกะลาทั่วไป แต่พอขึ้นบนเวทีจะเปลี่ยนร่างใหม่
ป๊าดมื้อนี้ขนลุกแล้วบัดนี้ข้อยบ่คิดหยังดอก FC นางนี่มีแต่ผู้เฒ่าแบบว่าเขารอคอยแบบว่าการกลับมาอะไรหรือเปล่า
แมน การกลับมาแมน
รอคอยแบบคนนี้กลับมาแบบว่า
ใช่
มีแต่ผู้เฒ่ามีแต่ระดับเกจิอาจารย์
แมน
ก็คือ
แล้ว
FC ของนางนี่คือมีทั้งเกจิอาจารย์มีทั้ง
แมน
กลุ่มแฟนคลับแม่ฮันนี่
แมน แล้วมีแต่เกจิทั้งนั้นนะที่เชิญนางไปหา
<coughs>
ที่ให้เลขาหรือมัคคทายกหรือประสานมาทางผมอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์โชคก็จะประสานมาทางผมให้ไปหา แล้วก็อีกอย่างที่บอกให้ฟัง ไอ้ ก่อนนางสิเขามาวง
ไผบ่เชื่อก็ช่างเด้อข้อยเชื่อ
ไผบ่เชื่อกันแล้วแต่
อืม
ก่อนนางสิเขามาวง เผอิญนางไปบนแม่นี่ไว้อีก
อา
นั่นมันก็เลยเป็นจุดสำคัญว่าเอ้า ใครจะไปเชื่อล่ะ แล้วบอสโจก็ไปแก้
โอ๊ย โอ๊ยขอ เสียงหยัง
แล้วบอสโจก็ไปแก้บนให้กับนางตรงนั้น
เออ
นี่แหละคือ story
แล้วบาดนี้อั่นเป็นหยังเวลานางไปศาลแม่ฮันนี่เทื่อแรกน่ะรถติด4กิโลนั่นแหม
แมน
เขาสิมาเบิ่งนางหยังคักแน่แท้
แมน
ถามแหน่แล้วบัดนี้เป็นหยังพอเจอหน้าอุ๋งอิ๋งจั่งไห้ซุคนมันเป็นหยัง
แมนนี่แหละผู้ใดสิเชื่อบ่เชื่อแล้วแต่เด้
เอออันนี้คือความ
แต่สำหรับหมู่ข่อยนี่
โอ๊ยข้อย
คือว่าไงข่อยตามไปดูนะ
แม่นเราเห็นอะไรแปลกๆหลายอย่าง
ผมตามไป หาหลวงพ่อตามเวลานางไปอย่างนี้เนาะผมก็สิเข้าไปยัง มื้อนั้นไปจุดเทียนชัยวัดด้วยกันหลวงพ่อนี่มาห่มนางนี่
บ่
เข้ามาแล้วห่มนางห่มนางไว้แล้วก็เอิ้นนางมาหาเอิ้นแต่ละองค์แต่ละองค์ก็เอาของดีให้ แล้วก็บอก
แล้วบัดนี้มีแต่คนเอาของดีมาให้ซุคน
แม่น มีแต่หลวงพ่อหลวงพี่
ถามว่านาง นุกอิ๋งสวยไหมไม่สวย
ไม่สวยหรอก
อุ๋งอิ๋งเสียงดีไหมไม่ดีแต่ว่าเวลาร้องออกไปล่ะพอขึ้นเวทีแล้วมัน
พอขึ้นเวที เปลี่ยน
เป็นคนละคนตั้งแต่แรกๆเลยนะ
แมน
ตั้งแต่แรกๆแล้ว
ถ้าปกติถ้ามาข้างล่างบนเวทีตอนนางมาถึงเนาะตอนแบบมาถึงแม่ๆมาถึงเอ้า โตจริงกับบ่ได้งามปานไหนคือ น่าฮักแต่ว่าบ่ได้งามแต่ขึ้นเวทีก็จะงามเทลาจังซี่แหม
เออ พอขึ้น เออ เสียงบัดนี้สาดว่าซั่น โอ๊ะขนลุกพี่น้องไผบ่เชื่อก็แล้วแต่เด้อ
เสื้อคักซีบีขนลุกเลยว่าซั่น
ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภมาเอามือหน่อยแล้วแตะเด้อพี่น้องเด้อมือหน่อยแล้วแตะ
แต่ มือน้อยมือข้าง3นิ้วเพิ่นน่ะ
อา มือข้างซ้ายบ่
แม่น
มือข้างนี้
เอามาแตะแตะแล้วก็
มัน
ขอนั่ง
เป็นหยังจั่งเป็นมือข้างนี้
แม่น
แม่ฮันนี่จั่งเป็นหยังจั่งขาด3นิ้ว
แม่น
อ่า
แล้วบัดนี้หลายๆอย่างเนี่ยอย่างผมอยู่ไกลผมก็อยากลอง
อันนี้
ผมลองก็นั่งกันเนี่ย เอาพ่อมาอยู่นำ
อ่านในยังนี่คุณพิมพ์นี่ยังนี่
ไหน พี่ลมอ่ะ
พิมพ์ยังนี่คุณซื้อพิมพ์ยังประกาศ
พ่อการลืมอะไรไปหรือเปล่าน้องเคยเล่าให้พ่อการฟังว่าน้องจะเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า
เออแมน
อ่า
นางสิ เห็นเหตุการณ์ว่า นางสิคิดว่ามันแมนมันก็แมนอีหลี
อ่า
อย่างสมมุติว่า เกิดขึ้นว่าพ่อการที่ย่างมาเนี่ยย่างมาอีหลี
อ่า
นางเว้าอีหลี
อ่า
นางเว้าในรถ แต่ว่านางบ่เว้าให้ไผฟังว่าเขาว่าย่านว่านางว่าหลาเป็นบ้า เออนางพูดให้ฟังอยู่นางว่านางจะเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า
อีหลี
แต่นางไม่เล่าให้ใครฟัง
แม่น
นางจะบอกว่า เหมือนกับว่าเคยมาแล้วตรงนี้เหมือนแก
อ่า เคยไปแล้วล่วงหน้า
จะรู้ สัญญาณหายว่ากำลังในเพิ่นบ่ให้เว้าแล้ว
อ่า
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
แสดงว่าเพิ่น
เพิ่นเตือนแล้วบ่ให้เว้า
เตือนบ่ให้เฮาเว้า
เพิ่นบ่ให้เว้าแล้วเว้า
เจ้าบ่ล่ะหมู่ข่อย
เพิ่นบ่ให้เว้าแล้ว เห็นไหมเน็ตมาดีๆแล้วเจ้า
อ่า โอ้ยกันนี่มันได้เลย
เจอแล้วครับเจอแล้วซาเว้าพี่น้องซาเว้า
เจ้าเว้าพอแล้ว
สาธุสาธุลูกสาวขออภัย
<laughs> ไม่นั่งหน่อยเอ้ย บ่ได้
นี่ กระเป๋าข่อยพกตลอดเด้อนี่พูด
เออ
เนี่ยลูกสาวนี่ พกตลอด
แม่นแม่นเพิ่นบ่ให้เว้าเพิ่นบ่ให้เว้าแม่นอยู่
บ่ให้เว้า รู้ก็รู้แต่ปากอย่าพูด
เออ
21
3 ทุ่ม 7 นาทีให้อุ๋งอิ๋ง500คะแนนครับจากคุณรีรานารินครับ
ขอให้หมู่เจ้าโศกๆมันๆเด้
ครับ
อ ร่ำรวยร่ำรวยแต่ว่ากระไดน้ำมูยหรอกนี่
เออเออ
หลายใบอยู่ 4994ซื้อไว้หลายใบอยู่
4994
แต่ว่าเราเว้าอีหลีว่าเรารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเราเว้าให้ฟังอยู่ ข้อยเชื่อแล้ว <laughs> เศร้าเว้าเด้อพี่น้องบัดนี้ ขนลุกเลยอ่ะ เนี่ยเราก็ไม่เคยพูดให้ใครฟังนะทีวี
ไม่เคยพูดไม่ผมไม่เคยพูด
เออ
เพราะเวลาผมไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์แกก็
โดนแล้วขนลุก
ไม่ต้องไปพูดหรอก
เน็ตสิ
เพราะถ้าพูดเนี่ยบางทีคนเขาไปตี
โน่นนี่นั่น
ข่าวไม่ดีนู่นนี่นั่นหรือบางทีพูดไปมันก็เป็นดาบสองคมให้กับ หลานแกว่าอย่างนี้แกไม่อยากให้พูด
เอ้ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งเด้อข่อยสิเชื่อที่สุดเลย
อ่า
ข่อยเมื่อน่ะข่อยมีข่อยอุ้งอิงนั่งรถข่อยนี่ล่ะ
อ่า
จะไปศาลแม่ฮันนี่อันนี้เล่านี้ก็จะจบเลย ข่อยอุ้งอิงนอนหลับอยู่
อ่า
เอื้อยข่อยมาเกิดแล้วเอื้อยเนาะ
อ่า
เอื้อยมาฮอดบ้านแล้วเด้อ
อ่า
เออว่าซั่นปะนะ
อ่า
แม่เขาว่า
คนลุกเลย
ขนลุกเอื้อยมาฮอด บ้านแล้วเด้อ อือสองเทื่อน่ะจะบี
อ่า
ขอเลิก ของแท้ซาเบาพี่น้อง
เศร้า
มีหลายครั้งนะผมอยู่กับนางนี่ หมดเน็ตหมดอีกแล้ว
สมองสมอง
ขนาดนั่งนอนอยู่นั่งยังอือข่อยมาเอิญแล้วเอื่อยแต่ตะกี้
อ่า อ่า
ข่อยคือว่าเราเป็นท่านนี่เนาะเอื่อยเอื่อยข่อยว่ามาหอดที่หอดซ่าแล้วเด้อ
อ่า อ่า อ่า
ทั้งที่นางก็นอนอยู่นะ
อ่า
ข่อยก็เลยหันไปทางหลังไหว้ข่อยว่า
พ่ออะไรครับพ่อพ่ออะไรครับพ่อ
โอ้ เศร้าเศร้าเศร้า เฮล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  4 ทุ่ม 7 นาทีจบแล้วนั่นน่ะ
จดแล้วจดแล้ว500
จบแล้วครับ500คะแนนมีแค่นั้น พอแล้ว
มาเกจีนี่เพิ่นสิถามได้ มากับอุ๋งอิงไหมมาขึ้นกุฏิมาขึ้นกุฏิมาแล้วก็ปิด ไม่ให้ขึ้นหน้าน้ำไหน
เอา ศาสตร์ก้อนๆผุนเราเป็นเจ้านางหน่อย
อ่า
มาศาสตร์ก้อนๆนี่เราเป็นท่านนี่
อ่า
แล้วมาศาสตร์นี่เราเป็นอุ้งอิง
อ่า
อ่ะสามชาติเนี่ยแค่นั้นพอรู้แค่นี้พอพี่น้อง ชาติแรกๆเราเป็นเจ้านางหน่อย
เซบี้ขอดูรอยสักหน่อย
ศาสตร์เนี่ยมาเกิด ศาสตร์เนี่ยมาเป็นอุ้งอิง ครับ
สักถุงมือครับ
คืออย่างเงิน
ถุงมือจับเงิน เวลาจับเงินเนี่ยจับข้างนี้
อยู่คนเดียวเด้อ <laughs> ระวังเด้อ แล้วพี่หลอกเด้อ
<laughs> ผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ
บ่ได้บ่เชื่อกันแล้วแต่เด้อพี่น้อง
แต่ไม่อยากให้เอาไปตีข่าวนะ
ทำไม ไม่ให้ตีข่าวไม่ให้ตีอะไร เป็นหยังคนที่อยู่นำเล่าถ้าบ่ซื่อสัตย์แล้วก็บ่
บ่ซื่อสัตย์แล้วก็บ่ฮักนาง
จะหนีไปเองนะ จะออกไปเองโดย
แม่น เหมือนจะแพ้ภัยตัวเอง
ใช่มันจะแพ้ภัยตัวเองทุกอย่างทั้งที่นางก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงๆ ใช่
มันจะร้อนเองไหม
ใช่
มันจะร้อนตัวเองไหม
แล้วมันจะออกมาเองจะพูดออกมาเอง
เออมันสิหอดตัวเจ้าของเอง
แม่น
นะ
สังเกตเอาพี่น้อง
สังเกตเอา
ผู้ใดอยู่กับนางใดนั่นแสดงว่าคนนั้นจริงใจ
มันจะร้อน ศี ลสำคัญ
แล้วก็ฮักนางอีหลี
บ่แม่นศีลสำคัญนะคนจริงใจก็จะอยู่กับนางได้
ใช่
ถ้าคนแบบว่ามาจะเอาผลประโยชน์นู่นนี่นั่น
อ่า
มันจะร้อน
แมน
ผีก็จะขายวันนี้
แมน
ผีก็จะขายมันก็สิโปะวันนี้
คำพูดก็จะออกมาเองโดยที่นางไม่ต้องไปทำอะไรเลย
นางไม่ได้ทำอะไรเลยนางก็อยู่เฉยๆ
ครับ
มานเราเมื่อกี้เลยให้ลูกสาวโอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอา
อีหลี ถ้าผู้ใดอยู่น้ำนางนี่อยู่ในแบบความหัก
แน่
หรือว่าอยู่กับนางแบบว่า
ความจริงใจ
ทำเพื่อนางอ่ะ
ทำเพื่อนางจริงๆแล้วทำแล้วก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนแต
ไม่ได้หวังนะอย่างเหมือนพ่อกานต์ชัยเหมือนผมเนี่ย่
มันจะมีอะไรมาให้ดี
มาพิเศษเอง
หลายอย่างเลย
ใช่พิเศษเองโดยที่เราแบบ
พอมันถึงเวลามันก็จะได้
เราไม่ได้ไปร้องขอนะไม่ได้บอกลูกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี เหมือนกับ FC นี่แหละเนี่ยอย่างโอนมาเนี่ยมาอะไรให้หวิงแล้วแบ่งให้เรา100 200เราก็เก็บได้500เอ้า นี่ค่ากินละ
ก็คือเขาเอ่ยว่า
ไพ่เพิง ได้ไพ่บารมีไพ่เพิงจากเพิ่น
บารมีเพิ่น
บารมีเพิ่น
100 200ก็พอได้กิน
เนี่ย เพิ่นสิได้หมื่นแล้วเฮาได้100 200เนี่ย
ก็ได้คนละ200
ได้ผู้ละ200จังซี่เนี่ยเฮาก็ได้บารมีเพิ่น
ถือว่า บารมีเพิ่น
แม่น
ก็คือบอกไงครับ บุญไผบุญมั่น
ครับ
บุญน้อยบุญหลายบุญใหญ่บุญกาบุญสารพัด
เดี๋ยวมื้อนี้หมู่เจ้าเว้านี่วันพระเด้อเพิ่นว่า เออแม่น
วันพระบอก
แม่นวันพระ
วันพระบอกพี่น้องเอาหมอขึ้นมาเบา
แม่นแม่นวันพระ จักหมู่เฮาหลุยปากเว้าจั่งใด
ไม่มัน ไม่รู้เลยมัน เพื่อเพิ่นอยากให้เบาบอกคือจะได
เออ ก็จักวันพระเนาะ
จาก
เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดครับเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ
เชื่อในสิ่งที่ทำ
ส่ำนั้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือความจริงใจ
ครับ
ครับ อยากเห็นลูกได้มาไล่พวงใหญ่ๆ ถามว่าพวกเขาอยากได้บ่เมื่อกับบ่ได้อยู่ซื่อๆอยู่เพราะมันผ่านมาหมดแล้ว พระใหญ่
แม่นครับผมได้กระเป๋าคือกันญ้อนคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็แสนทรัพย์นี่ก็ได้ญ้อนอุ๋งอิ๋ง
ยอดเงินหมื่นกว่าแล้วครับผม
ได้ญ้อนอุ๋งอิ๋งแล้วก็มาลัยมื้อนั้นเพิ่นเอามาให้เพิ่นเห็นพ่อเมื่อย ไปเขียนป้ายให้เพิ่นทุกมื้อทุกมื้อเนาะแต่ก่อนสิเป็นแม่แก้มบัดนี้ก็เป็นผมเขียนไปเห็นพ่อเมื่อยเพิ่นบอกว่าแม่แม่เฮ็ดมาลัยให้พ่อบี้แหน่เพิ่นว่า
นี่มันภาษาทูเดอร์ขอให้พี่น้อง มีโชคมีชัยร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
คิดหวังสิ่งใดก็อธิษฐานเอาพี่น้อง
ครับแม่นครับ
แต่อย่าลืมคิดดีทำดี
ครับ
อย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นทำ
แม่น
วันนี้ให้มีความสุข
ครับ
ทำคิดดีทำดีแค่นั้นเอง
ครับ รัก และศรัทธาเท่านั้นครับ
หลักศรัทธา
คุณจะไปดี
อยู่ ในกรอบศีลธรรม
ครับ แม่น
มีสติในการใช้ชีวิตทุกมื้อ ทำยังไงมันจะมีความสุข
ครับ
คือข่อยนี่ข่อยมีความสุขเสมอเลย
แม่น
อยู่ในกรอบแล้วก็มีสติทุกวัน
ครับ
ทำอะไรบ่คือบ่เบียดเบียนผู้อื่น เราก็มีความสุขของเรา
แม่นพู้นน่ะเฮานั่งเว้าเรื่องนางน่ะคนเบิ่งนี่3,000กว่า
เอาอีหลีพี่น้อง
โอ้
ปกติก็ไม่ค่อยพูดหรอกเรื่องแบบนี้ หรือว่าวันนี้มันเป็นวันพระ
แม่นอาจสิแม่นแต่ปกติพระอาจารย์เพิ่นบ่อยากให้เว้าเดะ
มัน แมน
เพิ่นบอกว่า
ข้อยก็บ่เคยบอกตั้งแต่เด้
มันเป็นดาบสองคมสำหรับน้อง
แมน
แล้วอีกอย่างเราไม่รู้ว่าใครคิดดีกับน้องหรือใครคิดไม่ก็สังเกตแล้วล่ะครับข่าววงนอกแต่บ่ได้คิดบ่ดีกับน้องก็สิเว้าไปอีกแบบหนึ่ง
แมน
แต่บ่ได้คิดดี
ค่อยสังเกตเอาพี่น้องมันสิมีโศกอยู่ดอกมีโศกมาเรื่อยๆแล้วแต่วาสนาหมู่เจ้าได้บัดนี้
ครับ แม่น สังเกตนางอย่างหนึ่งเด้อแต่นางเนี่ยไปถักตัวเลขตัวใดนั่นแหละนั่นละอีหลี
แมน ซึ่งไม่ต้องถามนางนางจะบอกเอง
ถ้าเดินมาอีหลาบอกหวยแม่นะลูก
บอแล้วบอกแนวนั้น
นางก็สิบอกว่าอีหลาบ่ได้ออกหวยได้แม่
โอ้ย อีหลาเป็นหมอลำแล้วสิว่าอะไร
อีหลาเป็นหมอลำ คือจังเมื่อคืนน่ะ
ถึงเวลานางบอกนางจะบอกนางจะชี้นางจะอะไรเอง
เว้า นางถ้านางเห็นตัวเลขกันไหนที่นางแบบ ว่าใช่นางจะชี้เลย
นางจะชี้หรือว่านางจะหยิบ
เนี่ย
หรือว่าใส่เป็นหมวกใส่เป็นเสื้อจังสิจังสิเบิ่งเอาแต่ว่าถ้านางงวดนี้โน่นนี่นั่นเด้อนางบ่บอก
แม่น เบิ่งเอา
ห้ามถามสังเกตดูหน้าถามแล้วนางไม่บอกให้สังเกตเอาพี่น้องสังเกตเป็นพวกของใส่ที่มีเลขเป็นนู่นนี่นั่นนะ
แม่นอยู่กับตัวนางน่ะ
หรือว่านางไปพ้อทะเบียนรถที่นางสี่อย่างงี้ไหมสำคัญอันนี้สำคัญ
เออ
นางพ้อทะเบียนรถสี่จังซี่โอ้ถือรถ
แต่อย่างนางเห็นบ่ได้ได้ผู้เฒ่ากับคน
คนแมน
ขอทาน ต่อให้บ่มีเงินส่ำใดก็หันหาคนทางข้าง
มันแน่
หันหาพ่อกานต์ชัยนะพ่อนนท์หันหาแม่บี้หันหาแม่หน่อยหันหาหมอนอิง
ถ้าเป็นวัยรุ่นทั่วไปเนาะ
บ่ได้คิดได้แบบนี้
เขาเห็นขอทานเขากลัวดิเขาสิแล่นหนี
แม่น แล่นหนี
อีนางนี่เทิงไหว้
เทิงไหว้เทิงแล่นใส่
เทิงให้ของหรือเทิงไหว้พร้อมเขาบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ซื้อ แม่น
ซื้อน้ำให้แล้วก็ไหว้พร้อมเด้
อา
ไหว้ขอทานไหว้หยัง
ไหว้ขอทานแหม
ผู้เฒ่าเพิ่นก็ไหว้มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เด็กที่จะทำนะเว้ามาอีกแล้วเว้าอีกแล้ว
บ่ตรงนี้บ่เป็นหยัง
เออ
เว้าตรงนี้เพราะว่ามันเกี่ยวกับปัจจุบัน
มันบ่แม่นว่าเด็กน้อย มันบ่แม่นเด็กน้อยสิเฮ็ดจังซี่พี่น้อง
แม่น
พี่น้องสังเกตว่าให้ของให้ก็ไหว้ขอทานเพิ่นก็ไหว้ไหว้เบิด
แม่น ผู้เฒ่าแฮ่งคัก
ผู้เฒ่าก็ไหว้
ผู้เฒ่าแล่นมากอดนี่โอ๊ยนางสิกอดผู้เฒ่าแหมคือจั่งรุ่นเดียวกันจั่งซี้แหม
เราเว้าอย่าเว้าหลายข้อยย้าน
นางกอด
อ้าวสิบ่ย้านแม่น
นางกอดคือจั่งกอดคือจั่งผู้เฒ่ารุ่นเดียวกันนี่แหม
คือเคยรู้จักกันมาก่อน
คือเคยแบบอยู่นำกันมาก่อนจั่งซี้แหมเออ
หรือว่าผู้ลางคนที่ให้แบบว่าโอ๊ยคืออั่นดนๆจั่งมาเทื่อบ่คือจั่งใด
อา
ให้ว่าซั่นร้องเพลงซื่อก็ให้ให้หาสแต็กจั่งซี้ เว้าเรื่องใหม่ครับบัดน่ะตั้งแต่นางมาแรกๆคือกันนะอยู่สร้างคอมหมู่น่ะ
อา
นางเห็นขอทานย่างไปย่างมานั่งลุกพูเลยเอาแจ่วฮ้อนเอาหยังไปให้
อา
ซื้อของแล่นไปเซเว่นเอ้าอุ๋งอิ๋งไปไหนแม่หน่อยมันเข้าเซเว่นฮะได้ของถุงบักใหญ่
อา อา
เอาไปให้ขอทานอยู่เสาไฟฟ้า
อา
ข้อยก็ไปมันก็
อาเจ้าถ่ายคลิปอยู่
ออกคลิปอยู่ ออกคลิปอยู่
อืม
นางก็เอาไปให้ขอทานยิ้มแหมเว้ากันรู้เรื่องบัดนี้แหม
อา เออ
ขอทานก็เว้า
เออ
เว้านำนางแหม
แล้วก็ให้เลขนางมื้อนั้น
แล้วก็ให้เลขนางแปลกว่ะ
ดีเซล527
รีบเก็บของเดี๋ยวฝนจะตก
ตอนให้ของน้ำตาไหล
แม่น
หลายเทื่อเด้
หลายเทื่อ
นางเห็นผู้เฒ่ายังว่าสิเหมาของเหมาหยัง
ข้อยก็เห็นนางหลายเทื่อให้ขอทานนี่
แต่ว่าละนางก็บ่ได้ให้ซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้
แม่นยังเขต ซุ่มสี่ซุ่มห้าเนาะมื้องานมินิอยู่บางปูน่ะนางก็แนมขอทานแนมจนขอทานมันโกหกนะเป็นแบบแกล้งต้มตุ๋นนะ
อา เออๆๆ
นางก็แนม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 นางไปเบิ่งแล้วบ่แม่นนางก็บ่ให้
เออ
แต่ถ้าแบบมาแถวอีสานจั่งซี้นางสิรู้
<coughs> อืมเฮ้อ
นางเบิ่งออกเดะ
เพราะว่าในกรุงเทพมันตั๋วกันหลายแหม
แม่นมันตั๋วกันหลายนางสิเบิ่ง
นางสิเบิ่งก่อน
แต่นางย่างผ่านเนาะแนมจนได้แนมขอทานพวกที่คลานไปในดินนะที่มีรถใส่เอิกแล้วก็คลานไปในดินนะยู่ฝันไปต่อหน้านางก็แนมแนมจนแนมแต่บ่ให้ เนี่ยนางอยากให้อยู่แต่เนี่ยนางแนมว่ามันบ่แม่นเออ
มันบ่แม่นเนาะ นางสิฮู้เด้ เอาเรื่องอื่นดี
เว้าเรื่องเงินดีกว่าว่าซั่นเท่าใดแล้ว มันสิจบตลก
เอา จะลบที่จบแล้ว
เพิ่นสิได้เติมเพิ่นสิได้
5 7 8 9 12 15 17 19 21 26 29 7,900
ปาดบวก7,500ก็ได้
เป็นเท่าไหร่เอาบวกสิ
14,000 15,000 15,400
15,400ครับ ตามันคือ แมนบอ
ปังไงวะ เออ 7 2 14เนี่ย
ยอดวันนี้ครับ 15,400 คะแนนครับสาธ
ครับผ มุ
ขอให้รวยรวยรวย
ห้วย หมู่เฮานั่งเว้าจั่งซี้คือจั่งคนเบิ่งหลายดีแท้วะ
เฮงเฮงเฮง
<laughs>
แต่ว่าเบาดูบ่ได้เลย
เว้าดูบ่ได้ครับ
เห็นบ่ เน็ตบ่เคยตัดบ่เคยเตือนมาปุ๊บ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 
แม่น แม่น
อย่าอย่าอย่า
หมุนติ้วหมุนติ้วเลย
เหมือนกับบอกว่าอย่าอย่าอย่า
อย่าพูดนะ
อย่าพูดนะ ใกล้แสนแล้ว
พูดถูกต้องครับผมดูหมดทุกคลิปตอนนี้โอเคครับ
ชอบฟัง มีอีกหลายพี่น้อง
ยาย ยายไรก็เฮก็ได้
เดี๋ยว
ผมแห่งเขาเว้นคนเดียว
ว้า ตกใจ ตกใจวะตกใจวะ
<laughs> ตกใจเนาะ
ตกใจ
กำลังพิมพ์อยู่เลย
เดี๋ยว
<laughs> ทิ้งโทรศัพท์
กำลัง
<laughs> กำลังบอกว่าผมอยู่เขาเวียนอยู่ผู้เดียวเจ้าห้องว่าทิ้งโทรศัพท์ <laughs> แลนแล้วบัดนี้ แลนแล้ว
อย่า
เฮ้ยพี่น้องหัวเราะอะไรมัน <laughs> เอาหัวพี่น้องหัวเอาหัวเอา
หัวหัวหัว
หัวอันเดียวพี่น้องมวนผมกับมวนไปนำพี่น้องละเออ
มวนมวน เอ้าเชื่อบ่คุณละคนกำลังแบบใจจดใจจ่อเนาะกำลังพอทีมต้นตาม
เออ แมน 4 ทุ่มได้ 4 ทุ่ม
เออ4 ทุ่ม
บางมองพ้นก็ตกแบบ
มวนมวนมวนเลยอะไร
ตกแบบปล่อยๆนะเสียงกำลังแบบนอนกำลังขนลุกนะ
โอ้ยห้าแดกดาก 15,400เด้อตุหลู ยอดเพิ่นล่ะ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ